คุณต้องเลิกนิสัยทดสอบความรักครับ นิสัยทดสอบความรักคืออะไรครับ ยกตัวอย่างนะครับ ลองหายไปสักวันหนึ่งสิ เขาจะคิดถึงฉันไหมเนาะ วันนี้ลองไม่โทรหาเขาดูสิ เขาจะโทรกลับมาหรือเปล่า ลองทำตัวแบบนี้ดูสิ เขาจะหึงหรือเปล่า การทดสอบความรักเนี่ย คุณเริ่มสร้างความเสี่ยงให้กับความรู้สึกตัวคุณเองแล้วครับ โอกาสมันก็คือ ห้าสิบห้าสิบ ถูกไหม ว่าเขาจะ yes หรือว่า no กับสิ่งที่เราทดสอบเขาอยู่ และถ้าออกมา no เนี่ย คุณก็นอยขึ้นมาเอง จากความรู้สึกปกติที่มันไม่ควรจะเกิดความรู้สึกอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเลย แต่คุณเริ่มสร้างเงื่อนไขในการ เพิ่มความเพิ่มโอกาสความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองขึ้นมา แทนที่คุณจะเอาเวลาประมาณ ห้า นาทีที่คุณคิดเรื่องนี้ ไปคิดว่า เออ เดี๋ยวจะชวนแฟนไปเที่ยวไหนดีเนาะ อาจจะมีความสุขกว่า และก็ส่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าในอนาคต สเต็ปสองก็คือว่าถ้าคุณนอย และถ้าคุณคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ คุณก็จะเริ่มแบบเริ่มจุดประกายความหงุดหงิด ความทะเลาะ กลายเป็น สิบห้า นาทีที่ ทะเลาะกัน คุณอาจจะสงสัยว่าแฟนคุณกำลังคุยกับใครหรือเปล่า คุณก็เลยทดสอบ แต่มันจะดีกว่าไหมครับ ในวันรุ่งขึ้นคุณไปกินข้าวกับแฟนแบบดี ใช้เวลาหนึ่งวันให้มีความสุข อย่างน้อย แฟนคุณก็รู้สึกว่าแฟนเรานี่ดีจังเลยเนาะ เออ คนคนนี้อยู่แล้วมีความสุขจังเลยเนาะ อย่างน้อยถ้าเขามีเขากำลังกำลังลังเลกับใครสักคนหนึ่งอยู่ เขาก็รู้สึกว่าเออคุณก็มีแต้มต่อแล้ว แต่ถ้าคุณไปทำตัวน้อยๆไปแบบตัวเองรักเราจริงหรือเปล่าเนี่ย ตัวเองนู่นนี่นั่น แทนที่คุณเป็นคนที่น่ารักเพิ่มขึ้นมาหนึ่งวัน คุณกำลังเป็นคนที่งองแงงและงองแงอีกหนึ่งวัน ถ้าเป็นคุณคุณจะรักใครล่ะครับ ในสามร้อยหกสิบห้าวันในหนึ่งปี คนคนหนึ่งง้องแงงไปสองร้อยวัน กับอีกคนนึงเป็นคนน่ารักอยู่สองร้อยวัน คุณจะอยากคบกับคนแบบไหนล่ะครับ คุณอยากจะใช้เวลาไปกับการแก้ปัญหาความง้องแงง หรือคุณคุณอยากจะใช้เวลาไปกับการใช้ความสุข ใช้เวลามีความสุขร่วมกันล่ะครับ ถึงแม้คุณอาจจะไม่ทะเลาะกันนะ คุณแค่แค่ทดสอบไป แล้วคุณก็อาจจะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการก็ได้ เออ แฟนคุณง้อตามที่ต้องการ และคุณแกล้งทำเป็นไม่โทร แล้วก็ก็โทรมาอย่างที่คุณคาดหวังแล้ว เออ ตรงไหนเขารักเราอยู่เนาะ เขาเราไม่โทรเขาก็โทรมา คุณ ไปเหมือนกำลังสร้างกำแพงอันนึง แล้วก็ แค่ถ้าทำถ้าทำดี ก็แค่เสมอตัว หมายถึงถ้าแฟนทำอย่างที่คุณปรารถนาก็แค่เสมอตัว แต่ถ้าแฟนคุณไม่ได้ทำอย่างที่คุณปรารถนา มันก็ติดลบ ความรักคุณก็ติดลบ ความรักของคุณไม่ได้คืบหน้าอะไรขึ้นมาเลยจากการปฏิบัติแบบนั้น แน่นอนอ่ะ การคบกันอาจจะมีเรื่องให้คุณสงสัย เรื่องให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณโฟกัสว่าตอนนี้จะทำไงให้ดีที่สุด คุณโฟกัสว่าตอนนี้จะทำอย่างไรให้ดีที่สุด ให้ตอนนี้มีความสุขตอนนี้เลย แล้วก็ มีโอกาสที่จะ นาทีต่อไป สิบนาทีต่อไป หนึ่งชั่วโมงต่อไป หรือวันพรุ่งนี้มีความสุขมากกว่าวันนี้